แม่พาช็อป
ลูกพาชิม กดกระดิ่ง กดแชร์
เป็นกำลังใจให้น้องโมลินด้วยนะคะ
ได้นะ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
กิ้ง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 
Backup camera is connected.
Hello.
The battery is low. Please connect to the car charger. Low battery. It is about to turn off.
Low battery.
หมดเลยยัง
อือฮึ นี่นะคะสำหรับกล้องที่เราซื้อมาเขาจะแถมไม้ให้ด้วย ตอนนี้เราก็ ต่อสายไฟข้างบนเนาะ ลงมาตรงนี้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  แล้วก็มาต่อกับที่จุดบุหรี่
ได้ยัง
แล้วเราก็ปรับ
เห็นเนาะ
องศา
อันนี้เห็นก่อน
ของรถเรา
สายนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเอายางมาดิ
อันนี้คือโหมดข้างหลังนะคะ มันมีกี่ปุ่ม มีปุ่มข้างหน้า
Switch to front road.
อ๋อ ดูผ่านมือถือ เราต้อง connect Wi-Fi กับกล้องก่อน อ๋อ ถ้าเปิดกล้องมามันก็จะบันทึกให้เลย ใช่ไหม
เราสามารถดาวน์โหลดได้
ดาวน์โหลด เจ๋งค่ะ ดีมาก ดีเวอร์ ก็ถ้าใครสนใจกล้องรุ่นนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมวิธีการใช้เนาะ เราก็มา ทำให้ดูคร่าวๆ ติดตั้งยังไง คอนเน็กยังไง ถ้าเราสตาร์ทรถนะคะ มันก็จะบันทึกให้เองโดยอัตโนมัติเนาะ ช่วยกัน
ปิดอัตโนมัติหลังจากหยุดรถไม่ปิดอัตโนมัติก็คือถ้าสมมติว่า รถจอดอยู่ก็ตีมันเนาะ มันก็จะสามารถอัดมันก็อัดให้อยู่
แต่ถ้าดับเครื่องมันก็จะปิดให้อยู่เนาะ
โอ้โหวิดีโอแบบโคตรละเอียดอะ
ใช่ แบบเอาวันที่ด้วยดิ ตั้งค่าวันที่
ตั้งไปแล้วนี่ตั้งไปในแอปแล้ว
หรอทำไมมันขึ้นมัน
ก็ปีเดือนวันไง
ระยะเวลาในการบันทึก
มีเวลานี่นะ พิกัด ลาติจูดลองติจูด
โอ้โห มีกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่หรอ
พอแล้ว
โอเค อันนี้นะคะเรา DIY จากถุงใส่เสื้อผ้า นี่คือมะม่วง ลิ้นงูเห่า ก็ไม่รู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไงเนาะ ไป เราจะสอยทั้งหมดเลย ถ้ามันเปรี้ยวเราก็จะไปทำน้ำปลาหวาน โอ้ยลูกใหญ่มาก อ่ะถือช่วยหน่อย เยอะถึงเวลาพักแล้ว เราจะมาลองลิ้มชิมรสกัน ใหญ่มาก ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับมือ ดูสิ ดู
ว้าว
โอเค ไปกัน นี่นะคะ เป็นมะม่วงที่เราไปสอยกันมาเมื่อกี้เนาะ เราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ อันนี้แค่ปอกแค่2ลูกนะคะ เต็มชามเลย มันเหมือนเขียวเสวยแต่ว่า มันจะอมเปรี้ยวนะคะ แต่รสชาติก็คือคล้ายๆกัน แต่เขียวเสวยถ้ามันแก่จัดเนาะ มันก็จะแบบ มันก็จะมันๆ แต่อันนี้มันก็จะอมเปรี้ยว มันก็มันๆอมเปรี้ยวนิดนึง ถามว่าเหตุผล ทำไมถึงเลือกปลูกมะม่วงลิ้นงูเห่าก็คือ เราก็ไม่รู้หรอกว่า มันเป็นยังไงรสชาติยังไง ต้นเป็นยังไงผลเป็นยังไงก็คือไม่เคยรู้เลย แต่ว่าตอนนั้นก็คือเรามาปลูกบ้านที่นี่เนาะ แล้วทีนี้มันมีงูเข้าบ้านบ่อยมาก เราก็เลยเลือกที่จะ อุ๊ย ชื่อมันเจ๋งดี ลองปลูกดีไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ รีวิวเมล็ด เม็ดข้างใน เม็ดมันเนี่ยนะคะ แบนมาก อาจจะเป็นที่มาของคำว่าลิ้นงูเห่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันแบนมันรีบ เม็ดมันรีบ เดานะคะ ถ้าใครมีคำตอบก็บอกกันได้เนาะ โอเค ไป สำหรับพื้นที่สะอาดนี่นะคะ ต้องขอบคุณเจ้า robot นั่น เจ้า robot แม่บ้านของเรานะคะ ทำให้พื้นเราสะอาดได้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวเจ้า robot ก็ ไปหาดูกันได้นะคะเนี่ย ดูความวิ้ง ของพื้น เขาถูพื้นได้ด้วยเนาะ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ให้ถูนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ